นี่
เฮ้ย
นี่ปล่อยนะ
โอ้ย
สกปรกจริงเลยนี่แกเป็นใครนะแกเป็นมนุษย์หรือเปล่าทำไมแกมีปีกแบบนี้นะคะแกเป็นแดร็กคูล่าใช่ไหมแกปลอมตัวมาใช่ไหมบอกฉันเดี๋ยวนี้เลยนะนี่แกทำแบบนี้ได้ไงถึงว่าเป็นแดร็กคูล่าแดร็กคูล่าแล้วฉันไม่กลัวหรอกนะว่าฉันจะเป็นเจ้านี่แกทำแบบนี้ระวังเลยนะหัวแกหลุดออกจากฝาแน่นอนแล้วฉันบอกเลยนะว่าแกทำแบบนี้ไม่ถูกต้องสรุปแกเป็นใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะแกเป็นใครโอ้ยแกเป็นโจรใช่ไหมแกเป็นโจรฉันรู้ว่าทำไมแกเป็นโจรเพราะฉันเล่นหลายรอบหลายรอบหลายเรื่องราวมากแล้วฉันรู้
ใช่ฉันเป็นโจร
เออ
ฉันไม่ใช่คนดีฉันเป็นโจรฉันเป็นคนเลวฉันชื่อว่าเสือดาวเป็นลูกของพ่อเสือดำและที่ฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะว่าฉันต้องการเงินทองสิ่งของมีค่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
แต่
เอาไปให้ซ่องโจรของฉันเอาไปเลี้ยงลูกน้องของฉันเธอเป็นใครฉันไม่สนใจหรอกแต่พูดจาอะไรระวังไม่เข้าหูฉันนะฉันนี่แหละอาจจะปาดคอเธอได้ฉันไม่สนใจใครทั้งนั้น
เฮ้ย เฮ้ยหักปีก
ฮะ โอ๊ย
ไอ้
เธอหักปีกฉันเหรอ
ใช่
ฉันไม่สนใจหรอกเฮ้ยถึงจะหักปีกฉันฉันก็อยากจะปล้นเธออยู่ดีเพราะว่าฉันเป็น
อ้าว
โอ้ my god
โจรไม่มีใครมาทำอะไรฉันได้เข้าใจไหม
โอ้ช่วยด้วย
และที่
อ้าว แล้วไม่เถียงสู้เขาแล้วไหมคุณ
ให้คนเล่นคนเดียวเถอะ
แต่เอาแต่อยากการพูดมาจากไหน
จอเหรอจะจับฉันมาทำไมฮะจับฉันมา
อะไร ไม่ต้องพูด พูดปาก มึงมาผิดเวทีไหมเนี่ย
ใส่ชุดหน้าเวทีนู้น
เออ
เหมือนเหรอ
ไม่ต้องพูดหุบปาก
พูดตายแล้ว
เธอระวังฉันเถอะ ที่ฉันจับเธอมา
ฮะ
ก็เพราะว่า
อะไร
ฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
นี่ยิ้มแตะต้องตัวฉันนะอี
แม่สาวทรงซ้อใส่สร้อยทองยาวแปดเมตร
อยู่แล้วฉันเป็นคนรวยที่สวยมาก
ห้อยเหรียญพ่อแก่ของสอนรามซะด้วย
ใช่ทำไมมันศักดิ์สิทธิ์
แม่สาวสวยสายมูเตลู
number one อยู่แล้ว
ฉันไม่สนหรอก เธอจะเป็นสายมูหรือจะบูชาพ่อแก่
ทำไม
ก็ทำอะไรฉันไม่ได้ สร้อยเส้นนี้เนี่ย
เฮ้ยนี่
ดูท่าแล้วน่าจะมีราคาไม่น้อย
สกปรก
ถ้าฉันได้สร้อยเส้นนี้ไป
ทำไม
ลูกน้องในซ่องโจรฉันคงจะสุขสบายไปอีกนาน
เฮ้ยน่าเกลียดพูดจานี่
และดูรูปร่างหน้าตาเธอแล้วเนี่ย
ไอ้นี่บอกว่าอย่ามาจับไง
หักเหรอ
หักดิ
ทำไมทำไมอ่ะทำไมหักหักคืนนะ
ไม่ไม่
เฮ้ย
เออมาดิ
เฮ้ยอย่ายอมอย่ายอม
ทำไมอ่ะทำไม ทำไมฮะเดี๋ยวหักคืนเลย
ทำมือน่ากลัวจังวันนี้
มาผลักอกเนี่ย
ไม่ถ้ามือถ้ามือขนาดนั้นเนี่ยนี่นี่
ให้
โอ้โห
โอ้อันนี้อย่าไปจับเลยลักษณะน่าจะนมบูด
เดี๋ยวก็ติดมือไปหรอก
อ่ะ
ฉันเป็นโจรนอกจากปล้นเงินทองแล้วเนี่ย
มาดิ
รูปร่างหน้าตาเธอก็ไม่ได้แย่
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
หนักแน่นหน่อยหนักแน่นหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่อย่ามาดึงสมาธิฉัน
ทำไมแกจะทำอะไรฉัน
ไม่ได้ผล ฉันจะปล้นสวัสดเธอยังไงเล่า ฉันจะจับเธอปล้ำทำเมียเข้าใจไหม
น่าเกลียดจริงๆเลยช่วยด้วย จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูเปอะเปื้อนไอ้โจรป่า
ฉันเป็นโจร
จะไร เงาหัวถ้าทราบปัญหาเพราะรู้ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี
นี่
อย่าทำเป็นยีเป็นยวน
ไม่กลัวตาหรือยะ
คืน เล่นลิ้นมาตีรวนไม่กลัวกันหรอมาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกเสื้อผ้า
นี่
ข้าให้เป็นผี
ไอ้ไอ้โรคจิต
<laughs> ทำไม เจอไอ้เสือก้าวเขาหน่อย ว่าไอ้เสือแบงค์โรคจิตเหรอ
อะไรหนูไม่มองไม่ได้มองเลยสักนิดเดียว
ไม่ได้มองเสือก้าว
ไม่ได้มองแบงค์
โอ้ยโอ้โห อย่างนี้เขาหยามเขาหยามมึงไอ้ดาว
อาหมวยเจออาตีไม่ได้นะ
น้องข้าวเขาเด่นจะตายเขายาวมากเลย
อย่ามาโทษไทยหมาแก่
อะไรยาว
ขาเขายาวมากเลยแล้วเกเราไม่มีสูงๆนี้มั่งวะ
เงียบไปป้าเงียบไป จะฉีกเสื้อผ้าข้าให้เป็นผี
ตายแล้ว
ทำไม่หยุดจู้จี้ กวนใจ
แกอยากฟังเนี่ยฉันจะไม่ปล่อยปล่อยตรงนี้นะ
เอ้ยโอ้โหตีเข่า
โอ้โห
เฮ้ยอย่ายอม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้แม่ไม้มวยไทยต่อยต่อยร่วงเฮ้ย เราจะ โอ้ย
ทำไม
โอ้โหต่อยต่อยจมูก
นิดมากนะ
อย่ายอมอย่ายอม เอาแล้ว
ดูนี่ ก้าวดูพี่ก้าวดู
จะไม่คู่กับแกแล้ว
เอาแล้วครับ
เฮ้ย
มาดิ
เอาแล้วโดนล็อกคอมัน
ทุกคนดูนะ ว่าเล่นแบบใหม่เขาเล่นกันยังไงเขาเล่นแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
โอ้หมดแล้วภูมิจารี
โอ้โห ขยันก็พื้นปีกมึงเนี่ย
มีปีกกันสนุกดีเฮ้ยเธอเป็นผู้หญิงอะไรเนี่ยน่าเกลียด มาจูบฉันได้ไงเนี่ย